ก็อยากให้ครม.ใช้ใช้กลไกนะครับครม.ครม.เนี่ยในการส่งความเห็นไปให้ โดยใช้ให้อัยการสูงสุดนะครับในการไม่สั่งฟ้องคดีที่ไม่เป็นประโยชน์สาธารณะแล้วก็เรื่องนี้มีการพูดคุยในกมธ.เรื่องของการพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมด้วยก็คิดว่าน่าสนใจแต่ว่าเท่าที่ฟังจากคุณธนวัฒน์ก็คือ มันไม่ค่อยใช้แต่ถ้าเกิดว่าใช้ผ่านครม.พอได้ไหมถ้ากรณีแบบคุณชัยธวัฒน์เสนอขึ้นมา
เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดค่ะ อำนาจของอัยการสูงสุดต้องถามอัยการสูงสุดแต่ว่าเท่าที่จำได้คดีอย่างคดีการเมืองเนี่ยมีฟ้องในขั้นอัยการไม่กี่คดีเองนะคะ
อืม
น้อยค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่ไปต่อหมดเลย
อืม ครับไปต่อไม่รอเพื่อนนะครับก็ครับผมขอบคุณมากครับก็อย่างที่เห็นไปก็คือนอกจากเรื่อง เงินนะครับคือผมก็เคยไปดูเคสหนึ่งที่ที่ต้องไปขอเงินก็ต้องถ่ายรูปบ้านก็ต้องบอกว่าเราจนยังไงจนแบบไหนแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าเขาจะให้ให้เราด้วยหรือเปล่านะครับในการช่วยเหลือเรื่องคดีแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมว่าน่าสนใจก็คือเรื่องของการผลักภาระไปให้ผู้ฟ้องเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้พิสูจน์นะครับว่าว่าสิ่งที่เขาโดนเนี่ยมันมันเข้าข่ายจริงหรือเปล่าหรือว่าผู้ที่วิจารณ์ใช้เสรีภาพวิจารณ์เนี่ยทำกระทำเกินกว่าอำนาจเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่าซึ่งปกติคนที่จะต้องพิสูจน์ก็คือคนที่ถูกฟ้องอย่างว่าผมเองอย่างว่าผมโดนฟ้องผมก็ต้องไปบอกว่าเนี่ยนะการที่ผมไปทำข่าวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการไปทำนู่นทำนี่อย่างที่เขาถูกกล่าวหานะครับก็จริงๆตำรวจก็ไม่ต้องทำอะไรเลยผมผมเนี่ยเป็นคนคนช่วยตำรวจพิสูจน์ข้อเท็จจริงอยู่นะครับก็ผมคิดว่าในในในเชิงแบบว่า ภาพรวมผมว่าคนน่าจะเห็นภาพอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือเรื่องวัฒนธรรมการฟ้องก็คืออย่างที่คุณฐานวรรณบอกก็คือเวลาไปคอมเมนต์ตามในเน็ตเนี่ยก็จะแบบเตรียมกระเช้าดอกไม้ไว้เลยนะอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เวลาวิพากษ์วิจารณ์กันในอินเทอร์เน็ตนะครับจริงๆแล้วมันมันก็มีปัญหาจริงๆแล้วมันอาจจะต้องมาพูดคุยแบบข้อเสนอที่คุณอันนาบอกก็คือเหมือนอาจจะต้องปรับจากโทษอาญาเป็นเหลือเป็นโทษทางแพ่งอย่างเดียวไหมมันไม่ควรจะต้องมีกฎหมายที่แบบว่าเอาคนเข้าคุกเพราะว่าเราทะเลาะถกเถียงกันหรือว่ามีความเห็นไม่ตรงกันและเรื่องพวกนี้มันทำให้การพูดคุยกันในสังคมครับแทนที่จะได้หาทางออกร่วมกันมันก็กลายเป็นว่าก็โดนกฎหมายไปก่อนแล้วก็ขอโทษแล้วก็ก็จบอยู่แค่นั้นสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลประโยชน์ต่อสาธารณะหรือได้ถกเถียงแลกเปลี่ยนกันในสังคมนะครับ รอบสุดท้าย จริงๆข้อ
ที่พรรคก้าวไกล เพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็มีการสื่อสารกับสาธารณะไปแล้วนั่นคือการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความแพ่งและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยเพิ่มบทนิยามคดีปิดกั้นการมีส่วนร่วมสาธารณะเข้าไปในกฎหมายค่ะโดยวางกระบวนการให้ผู้ที่ต้องเอ่อให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยสามารถยื่นคำร้องต่ออัยการหรือศาลให้พิจารณาสั่งไม่ฟ้องหรือยกฟ้องกรณีที่เป็นคดีปิดปากการปิดกั้นการมีส่วนร่วมกับสาธารณะเพื่อคุ้มครองประชาชนจากการโดนปิดปากอันนี้คือเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากของของพรรคก้าวไกล ซึ่งอาจจะเพิ่มเติมจากร่างอันนี้ใช่ไหมคะ
จริงคล้ายๆคล้ายๆกันน่าจะได้ inspiration มาจากของอเมริกาเหมือนกันเพราะว่าเขาใช้คำว่า
ค่ะ
เอ่อ freedom protection อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็น่าจะคล้ายๆนั่น
ซึ่งก็คิดว่าอันนี้ค่ะก็คือข้อดีของการที่เราจะเอาเอาเอาร่างที่ที่เราเสร็จแล้วนะคะของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าที่ประชุมกรรมาธิการก่อนเพื่อเชิญภาคประชาชนที่อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากการถูกฟ้องปิดปากนักกิจกรรมสื่อมวลชนหรือใครก็ตามที่สนใจเนี่ย การที่ร่วมกันพิจารณาในชั้นกรรมาธิการก่อนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการที่ ขาดเหลืออะไรก็น่าจะคุยกันได้หรือว่าเพิ่มเติมเข้าไปได้ก่อนที่มีการส่งสภาใหญ่ซึ่งคิดว่าพรรคก้าวไกลเองคงไม่ได้มีธงว่าเราคงไม่แก้แล้วถ้ามีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนการตกผลึกกันถึงสิ่งที่มันควรจะเพิ่มเข้ามาก็คิดว่าสามารถที่จะดำเนินการได้
อืมก็คือถ้าถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะไปเข้าหลังจากผ่านกมธจะไปเข้าสภา
ใช่ค่ะ ไปไปกรรมาธิการก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเชิญกับคนที่สนใจแล้วก็คนที่ได้รับการเอ่อคนที่ถูกฟ้องสแลปนะคะปัจจุบันหรือว่าเอ่อภาคของส่วนของภาคนักกฎหมายหรือว่าสื่อมวลชนอย่างอย่างของพี่เนี่ยนัก เอ่อนักข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยน่าจะโดนมากที่สุดแล้วก็อาจจะมีส่วนที่แบบจะได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดถ้าเทียบกับแบบสื่ออื่นๆก็อาจจะไปร่วมพิจารณาหรือเสนอแนะในชั้นกรรมาธิการได้ซึ่งก็คิดว่ากรรมาธิการเราเนี่ยก็เปิดกว้างพอสมควรค่ะถ้าอันไหนคิดว่าควรจะมีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ก็เพิ่มเติมได้มีการทำทำงานกันให้เสร็จก่อนที่จะส่งเข้าสภาใหญ่เพราะว่าเมื่อถึงขั้นตอนนั้นแล้วเนี่ยมันก็มันก็จบแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้คือรอการรอการเข้ามาตามลำดับเพื่ออภิปรายเพื่อนำเสนอกับรัฐบาลต่อไปค่ะ
ครับผม อืมอีกจริงๆแล้วอีกประเด็นหนึ่งผมคิดว่าที่เราคุยกันในวงเสวนาคือเรื่องของ อย่างที่คุณคุณทิติพันธ์ได้พูดไปว่าจริงแล้วการทำงานของสื่อถ้ารู้ว่ามีสื่อหลายๆคนร่วมกันรายงานข่าวแล้วมันอาจจะเป็นเกราะป้องกันสำหรับสื่อสำหรับการฟ้องสแลปได้หรือเปล่าแต่จริงแล้วถ้าถามผมผมคิดว่าปัญหาของมันมันอยู่ที่กฎหมายมากกว่าเวลาที่เราพูดถึงจริงแล้ว ผมคือจริงแล้วนี่ก็เป็นคำถามที่ที่ผมถูกถามเยอะในช่วงหลังจากหลังจากถูกจับกุมนะครับว่าไปทำสื่อคนเดียวหรือเปล่าแบบว่าเออเอ้าก็มันการประสานเรื่องแหล่งข่าวเรื่องผู้สื่อข่าวไปทำข่าวมันมันใช่หน้าที่ผมหรือเปล่าผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าจริงแล้วผมควรจะบอกเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงแล้วผมคิดว่าปัญหามันอยู่ที่กฎหมายด้วยซึ่งจริงแล้วในการที่ว่าเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าคนที่ควรจะเป็นคนคุ้มครองเสรีภาพสื่อมามาใช้ควบคุมสื่อมาใช้แบบว่าต่อต้านการรายงานข่าวนี้มากกว่าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ชวนที่ผมคิดว่าเออชวนคุยกับจากต่อยอดจากที่คุณทิติพันธ์แบบว่าอภิปรายไปเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเออเราเราจะมีเวลาถามตอบไหมครับ
ใช่ใช่อีกสามนาทีลงไปฟลอร์ครับ
อ๋อโอเคครับอันนี้คือเราเหลืออีกสามนาที
เหลืออีกสามนาทีครับ
ในการถามตอบ
ไม่ใช่ในการที่อยู่บน panel อีกสามนาทีแล้วก็ค่อย
อ๋อ โอเคโอเคได้ครับถ้าถ้าถ้างั้นก็ ก็ เดี๋ยวอยากจะชวนนะครับทุกท่านที่อยู่ในห้องมาริยาเซ็นเตอร์ครับมีอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องประเด็น สแลป หรือว่าการทำงานของภาคการเมืองหรือว่าสื่อมวลชนก็สามารถถามได้นะครับก็เข้าใจว่ามี เรามีเครื่องแปลภาษาด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่แปลภาษาแบบโดเรมอนนะครับ
มีไมค์มีไมค์ทางนู้นนะครับไมค์
ครับผมมีไมค์อยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าไม่มีผมอาจจะถามถาม follow จากจากที่อภิปรายไป แทน ครับผม
มีไหม
มีไหมครับ ถามถามถามผมก็ได้นะครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยรีบขาย
ครับผมเอออันนี้อันนี้ผมอาจ
อ่ะระหว่างได้แอร์ผมผม
โอเค
ครับผมเทวฤทธิ์จากประชาไทนะครับผมไม่ได้จะถามนะครับแต่ว่าจะเสริมประเด็นนิดนึงนะครับก็คือเอ่ออีกสิบหกวันนะฮะสิบหกวันจะครบรอบสิบสี่ปีนะครับของกรณีของคุณฟาบิโอโพเลนสกี้ซึ่งเป็นนักข่าวเป็นช่างภาพชาวอิตาลีที่ถูกยิงเสียชีวิตที่ไม่ไกลนะไม่ไกลจากตรงนี้นะครับประมาณไม่ถึงสองกิโลจากตรงนี้ตรงที่ศาลาแดงนะครับในการเหตุการณ์สลายการชุมนุม ปีห้าสามหรือปีสองพันสิบนะครับ กระบวนการทางศาลนะครับก็คือ ปีสองพันห้าร้อยพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะศาลไต่สวนการตายนะฮะชี้ว่าเสียชีวิตกระสุนมาจากฝั่งเจ้าหน้าที่ทหารนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะผู้ที่มีส่วนร่วมในการสลายการชุมนุมในครั้งนั้นนะฮะก็มีอำนาจในกองทัพนะครับแล้วก็ทำการยึดอำนาจนะครับแล้วกระบวนการก็หยุดนิ่งไปนะครับ ก็ก็คงเป็นความหวังนะครับว่าเรามีรัฐบาลใหม่นะฮะแม้ว่าบางส่วนนะครับที่ยัง ยังเป็นผู้ทรงอำนาจเดิมอยู่ในในรัฐบาลชุดนี้นะก็จะมีกระบวนการในการรื้อฟื้นคดีหรือว่าทำให้คดีที่มันถูกฟรีซไปประมาณสิบปีเนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อ เอ่อมีความก้าวหน้าได้เพราะว่าชี้ชัดและเคสกรณีนี้แม้ว่าเราอาจจะมองว่าพลเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีภาษีน้อยกว่าในการทวงคืนความยุติธรรมแต่พลเมืองที่เป็นนักข่าวนะฮะ แม้ว่าตั้งแต่คุณฟาบิโอหรือว่าคุณฮิโรยุกิมุราโมโตะที่เสียชีวิตตรงที่ วันที่สิบเมษายนเนี่ยมันน่าจะมีเคสตัวอย่างเพื่อป้องกันอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ฆาตกรต่อเนื่องนะครับที่ชื่อว่ารัฐเนี่ยฮะมันก็สามารถที่จะเห็น ผู้ชุมนุมหรือผู้เห็นต่างหรือแม้กระทั่งคนปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยสามารถที่จะยิงกราดได้แต่ว่าเราเห็นสัญญาณนะฮะเห็นสัญญาณนอกหลังจากนั้นปีหกสามถึงหกหกนะฮะหกสามถึงหกสี่หกห้านะฮะที่ผู้ที่นักข่าวเองเนี่ย ตอนนั้น ไม่ได้โดนกระสุนจริงอาจจะยังโชคดีนะฮะโดนกระสุนยางนักข่าวประชาไทเองก็โดนกระสุนยางเข้าที่ชายโครงนะฮะถ้าเป็นกระสุนจริงเหมือนปีห้าสามเนี่ยก็คง ไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหลายคนที่โดนกระสุนผมคิดว่าอันเนี้ยทางบทบาทของสื่อเองหรือว่าข้อเรียกร้องของสื่อเองน่าจะเป็นคดีที่เป็น ธงที่น่าจะต้องเรียกร้อง แน่นอนว่าภาคประชาสังคมเนี่ยก็ดำเนินการไปโชคโชคร้ายนิดนึงนะฮะที่คุณฟาบิโอเนี่ยคุณลิซ่าซึ่งเป็นเป็นนะพี่สาวหรือน้องสาวของคุณฟาบิโอเนี่ยแกดันเสียชีวิตไปก่อน แต่แกเป็นหัวหอกในการที่จะเรียกร้องความยุติธรรม แต่ว่าเราเองเนี่ยที่เป็นนักข่าวเองเนี่ยนะฮะที่ปล่อยให้คดีมันค้างไปได้เนี่ยเสียชีวิตไม่ไกลจาก สมาคมนักข่าวต่างประเทศเนี่ยนะฮะไม่ไม่ถึงสองกิโลด้วยซ้ำไปเนี่ยสามารถที่จะคดียังไม่ไม่คืบหน้าได้ผมคิดว่าเนี้ย ถ้าหากเราสามารถทำให้คดีของคุณฟาบิโอคดีของคุณฮิโรยุกิมุราโมโตะเนี่ยสามารถเป็นคดีตัวอย่างได้ มันก็จะเป็นหลักการเป็นหลักการันตีว่าเราจะไม่เกิดฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อว่ารัฐที่จะละเมิดสิทธิเสรีภาพอันนี้ถึงขั้นชีวิตเลยนะฮะถึงขั้นชีวิตเลยนะครับก็ฝากไว้เพราะว่าจะถึงสิบสี่ปีการเสียชีวิตของคุณฟาบิโอแล้วและสิบสี่ปีของคุณฮิโรฮิโรยุกิมุราโมโตะเนี่ย ผ่านมาแล้วตั้งแต่สิบเมษายนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมคิดว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องรับผิดชอบจากการคุกคามสื่อด้วยครับถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้กรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเข้าใจว่ามันก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอนาคตซ้ำๆต่อไปอีกด้วยถ้าสมมติว่ากรณีหลายๆกรณีที่มันเกิดขึ้นกับสื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเอ่อถ้าเรามีกระบวนการยุติธรรมที่มันหนักแน่นในเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะช่วยเหลือเรื่องของการป้องกันการคุกคามสื่อด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเทวฤทธิ์ บอกไปก็คือช่วง หกสาม ถึง หกหก ช่วงที่ผ่านมาเองก็สื่อเองก็โดนโดนเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่รัฐควบคุมฝูงชนด้วยหลายๆเหตุการณ์แล้วก็ยังไม่ได้มีการออกมารับผิดชอบหรือกรณีที่ผมติดตามก็อาจจะไม่ได้เป็นสื่อประชาชนเองที่ได้รับผลกระทบเองก็ได้รับผิดชอบแต่ว่าก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ ครับผมมีมีท่านใดอยากอยากเสริมไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันสแลปหรือว่าเรื่องของ สถานการณ์นักข่าวสิ่งแวดล้อมก็เชิญเลยนะครับ
ค่ะไม่ถ้าไม่มีใครเดี๋ยวเสริมข้อมูลนิดนึงเนาะเพราะว่าเห็นพูดเรื่องเอ่อสื่อถูกทำร้ายตอนช่วงหกสามถึงหกหกใช่ไหมคะเออแล้วก็ตอนแรกเปบอกว่าอยากเห็นอันดับของประเทศไทยในรายงานของ
ได้ครับ
อาร์ เอส เอฟ อันดับเราขึ้นนะคะแต่ว่า เอ่อคะแนนตก
อืม
ในหลายๆด้านค่ะตัวหนึ่งที่ตกเยอะก็คือ security ซึ่งถ้าเราไปดูใน เราเราไปดูในหน้า โปรไฟล์ของประเทศไทยในเว็บของ อาร์ เอส เอฟ เนี่ยก็เขียนไว้เลยว่า เอ่อคือนอกจากนักข่าวในไทยเนี่ยจะโดนดำเนินคดีแล้วเนี่ย มันยังมีการถูกทำร้ายโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เคสตัวอย่างที่เขาสรุปมาก็คือเอ่อชุมนุมช่วงเอเปกที่มีที่มีการ ทำลายทำลายผู้สื่อข่าวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะก็ เอ่อ ด้านอื่นที่ตกก็คือเรื่องของกฎหมายก็กฎหมายก็ตกค่ะแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องตัว political indicator ของเราก็ตกเนาะ ก็คือถ้าไปดูเว็บแล้วพบว่าอันดับมันขึ้นก็ เนี่ยค่ะ
ได้ครับมีมีท่านไหนอยากอยากเสริมข้อมูลหรือ ตอบประเด็นต่อจากคุณเทวฤทธิ์ได้นะครับ เอออีกประเด็นหนึ่งที่ผมสนใจถ้างั้นผมถามเองเพราะว่าผมสงสัยว่าเออกรณีอย่างเช่นที่เป็นการฟ้องหมิ่นประมาทหรืออะไรพวกเนี้ยครับถ้า ถ้าจะทำให้กฎหมายมันดีขึ้นนะครับ มันควรจะเป็นรูปแบบไหนคำนิยามมันควรรัดกุมขนาดไหนหรือว่าอะไรยังไงตัวนี้นี่มันมีตัวแบบที่น่าสนใจไหมครับกรณีต่างประเทศเพื่อไม่ให้มันเกิดการฟ้อง แบบจับฉ่ายหรือว่าใครก็ได้เอากฎหมายไปฟ้องพูดไปก็นึกถึงกฎหมายตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีมันมีตัวแบบแบบไหนที่เราสามารถแบบว่าเอาไปใช้ออกแบบกฎหมายเหล่านี้ได้บ้างไหมครับ ครับผม
ค่ะ เอ่อคือจริงๆหมิ่นประมาทไทยเนี่ย ไม่ไม่เนื้อหาเอาเนื้อหาก่อนนะ ไม่ไม่ได้ต่างจากต่างประเทศมากในลักษณะที่ว่าเรามี clause เรามีบทเว้นโทษอะที่เขียนไว้นะคะ ว่าถ้าเป็นกรณีเอ่อติชมโดยสุจริตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือได้รับการคุ้มครองมาแล้วปัญหาใหญ่คือความที่เขาเป็นอาญา คือเวลาเป็นโทษอาญาเนี่ย มันทำให้ เกิดความหวาดกลัวมากกว่าอย่างสำนักข่าวโดนฟ้องหมิ่นประมาทอาญาไปบรรณาธิการมีสิทธิ์เข้าคุกอย่างเงี้ย บรรณาธิการจะเลือกอะไรอะคะ เอ่อแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยโอเคเราเราเคยรับข้อเสนอแนะเนาะจากสหประชาชาติเขาก็พูดว่าหลักๆเนี่ยอยากให้แก้จากโทษอาญาเป็นโทษแพ่งแต่คำว่าแก้เป็นโทษแพ่งก็ต้องระวังเข้าไปติดอีกกับดักหนึ่งนะเหมือนสิงคโปร์ <laughs> โดนแพ่งไปที จบเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องระวังกับดักของของของทางแพ่งอยู่เหมือนกันคือตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยโทษมันแค่ต้องได้สัดส่วนค่ะ คือมันไม่ควรเป็นโทษอาญาอยู่แล้วนะคะในเรื่องของหมิ่นประมาทและเมื่อทำให้เป็นความผิดทางแพ่งอะค่ะโทษก็ต้องได้สัดส่วนถ้ามีความผิดพลาดขึ้นมาและเกิด ความเสียหายจริงๆโดยทุจริตโดยมีเจตนาทุจริตอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะจริงๆนะในไทยเนี่ยหมิ่นประมาทอาญาเนี่ยวิ่งไปจนสุดทางอะค่ะเคสที่โดนจริงๆไม่ได้เยอะนะคะน้อยมากแล้วเอาจริงๆอะเคยคุยกับผู้พิพากษาเขาก็บอกว่าจริงๆภายในเขาแทบเขา เขาเขามีเหมือนคล้ายๆต็อกเขาเนาะก็คือเป็นแบบ guideline ภายในอะบอกจริงๆเขาแทบไม่ได้ใช้โทษอาญากับหมิ่นประมาทเลยไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่ว่าแล้วทำไมถึงไม่แก้ล่ะในทุกวันนี้ก็แทบไม่ได้ใช้โทษอาญา กับหมิ่นประมาทอยู่แล้วมีแต่รอลงอาญาหมายถึงว่าไม่ได้เอาพาเข้าคุกไปทันทีนะรอลงอาญาในไทยก็หมายถึงคุณต้องไม่ทำความผิดในระยะเวลาเท่านี้ซ้ำอีกไม่งั้นคุณจะต้องเข้าคุกหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือปัจจุบันก็ไม่ได้ ใช้แต่ว่ามันเหมือนกลายเป็นแค่ตัวข่มขู่อะค่ะเป็นแนวคิดอะเป็นความคิดที่ว่าเราเราต้องมีกฎหมายนี้ไว้เพื่อแค่ขู่อะค่ะแต่มันไปเปิดช่องไปเปิดช่องให้เวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรทั้งที่เราสุจริตอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจหรือคนที่มีอำนาจในการตีความกฎหมายนั้นอยู่ในมืออะค่ะ ทำให้เขาสามารถที่จะทำให้เราหยุดได้โดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรอะผู้สื่อข่าวอาจจะรู้นะแค่เขาพูดแค่ว่าจะฟ้องเนี่ยยังไม่ทันฟ้องเลย บรรณาธิการก็เอาลงนะ <laughs> หลายคดีก็เห็นเอาลงเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทษค่ะพอดีเมื่อกี้เข้าใจผิด ไม่ติดไหมคะ?